เทศบาลตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ต้อนรับคณะศึกษาดูงานด้านท้องถิ่นดิจิทัล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบ หน่วยงานดังนี้ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลห้วยใหญ่ จังหวัดชลบุรี ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลคลองตำรุ จังหวัดชลบุรี สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว จังหวัดชลบุรี สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น หลักสูตรเจ้าพนักงานธุรการรุ่นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองกะทู้ จังหวัดภูเก็ต สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาชัย จังหวัดสุพรรณบุรี ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลเทพนคร จังหวัดกำแพงเพชร สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลด่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเกียน จังหวัดน่าน สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น หลักสูตรเจ้าพนักงานธุรการรุ่นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลป่าติ้ว จังหวัดยโสธร สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลห้างฉัตรแม่ตาล จังหวัดลำปาง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลแคมป์สน จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลศรีบัวบาน จังหวัดลำพูน สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น หลักสูตรเจ้าพนักงานธุรการ รุ่นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะผู้แทนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลเมืองสามพราน จังหวัดนครปฐม ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลบางละมุง จังหวัดชลบุรี หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพยุ จังหวัดศรีสะเกษ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตางู จังหวัดนครสวรรค์ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลพระเหลา จังหวัดอำนาจเจริญ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลป่ายุบใน จังหวัดระยอง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลช่อแฮ จังหวัดแพร่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลวังแขม จังหวัดกำแพงเพชร สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลมะขามล้ม จังหวัดสุพรรณบุรี สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองโดน จังหวัดนครราชสีมา ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเชียงกลาง จังหวัดน่าน ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลปากน้ำชุมพร จังหวัดชุมพร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเมืองที จังหวัดสุรินทร์ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเวียงพางคำ จังหวัดเชียงราย สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น หลักสูตรเจ้าพนักงานธุรการรุ่นที่ หนึ่งร้อยหก แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลขุนพัดเพ็ง จังหวัดสุพรรณบุรี แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลศรีกะอาง จังหวัดนครนายก เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลบ้านบางม่วง จังหวัดนนทบุรี สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลขี้เหล็ก จังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลหนองไม้แดง จังหวัดชลบุรี ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลยะวึก จังหวัดสุรินทร์ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลพุกลาง จังหวัดสระบุรี ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลตาดทอง จังหวัดยโสธร ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลสาบัน จังหวัดปัตตานี หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลซ่าน จังหวัดน่าน สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลหงาว จังหวัดเชียงราย สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลโซง จังหวัดอุบลราชธานี สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลวงทอง จังหวัดชลบุรี สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลสามเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลวง จังหวัดกำแพงเพชร สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเวียงยอง จังหวัดลำพูน ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลระหาร จังหวัดกำแพงเพชร เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้ จังหวัดอุดรธานี สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลหนองไผ่แก้ว จังหวัดชลบุรี และ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลท่าสายลวด จังหวัดตาก เทศบาลตำบลบางเสร่ขอขอบพระคุณทุกท่าน และหวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกครั้ง สวัสดีค่ะ